มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ภูมิใจนำเสนอ ชนิดของคำไม่ซ้ำใคร สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนรับชมวีดิทัศน์จบแล้ว นักเรียนสามารถระบุชนิดของคำได้ถูกต้อง
เฮ้ยเบื่อจัง
นั่นสิ เราจะทำอะไรกันดี
อืมเราว่าพวกเราหาเกมเล่นกันดีไหม
อืมก็น่าสนใจนะ แล้วเราจะเล่นเกมอะไรกันดีล่ะ
อืม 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 งั้นเราไปเล่นเกมที่มีชื่อว่าชนิดของคำไม่ซ้ำใคร
รู้ได้ไงว่าใครจะเล่นเป็นอะไร
งั้นเรามาจับฉลากกันไหม
อืม ดีเลย
งั้นจะเริ่มจับกันเลย อันนี้ของพลอยนี่ของจ๋าส่วนอันนี้ของเรา อืม ใครจะได้เป็นอะไรกันนะ
เราได้ผู้เล่นคนที่หนึ่ง
ส่วนเราได้ผู้เล่นคนที่สอง
ส่วนเราได้เป็นกรรมการ
และเราได้รับบทเป็นผู้ลงโทษ
กติกามีอยู่ว่า โดยเราจะแบ่งผู้เล่นเป็นสองทีม ทีมละหนึ่งคน แล้วเราจะมีป้ายชนิดของคำให้คนละเจ็ดป้าย ผู้ถามจะนำแผ่นป้ายขึ้นมาถามผู้เล่น แล้วให้ผู้เล่นตอบคำถาม พร้อมชูป้ายคำตอบขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองคน
ไปเริ่มเกมกันเลย
คำที่หนึ่งคำว่า พ่อแม่ เป็นคำชนิดอะไร คำที่หนึ่งเชิญตอบได้เลยหนึ่งสองสาม
เราตอบคำนาม เราตอบคำบุพบท ของเราคำนาม ของเราคำบุพบท
อ่ะ งั้นเรามาฟังเฉลยกันนะคะ คำตอบของพี่จ๋าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้
ส่วนคำตอบของฟิวเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เธอ
เพราะอะไรเราไปฟังกับพี่แจนกันเลย
พ่อแม่ คือ คำนาม คำนาม คือ คำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ สภาพอากาศ และลักษณะต่างๆ ค่ะ
ถึงบทลงโทษกันแล้วนะคะ คนที่ตอบผิดก็ต้องได้รับบทลงโทษ
ฟิลตอบผิดต้องเป็นคนที่โดนลงโทษหันหน้ามาค่ะ
คำที่สองคำว่า เธอ เป็นคำชนิดอะไร ข้อที่สองเชิญตอบได้เลยค่ะ
คำสรรพนาม
คำบุพบท
ใครถูกล่ะ
เรามาฟังเฉลยกันเลยนะคะคำตอบของพี่จ๋าเป็นคำที่ถูกต้อง ส่วนคำตอบของพี่ฟิวเป็นคำที่ผิดค่ะ
อีกแล้วอะงงอีกแล้วอะ
เพราะอะไรเราไปฟังกับพี่แจนกันเลย
เธอ เป็นคำสรรพนาม คำสรรพนาม คือ คำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อไม่ต้องเรียกชื่อนั้นซ้ำ หรือเรียกชื่อนั้นโดยตรงค่ะ คือตอบผิดอีกแล้วนะ ต้องโดนลงโทษ หันหน้ามาค่ะ
คำที่สามคำว่า ตั้งแต่ เป็นคำชนิดอะไร เรามาข้อที่ 3 กันเลยนะคะ ข้อที่ 3 เชิญตอบได้เลยค่ะ
คำบุพบทแน่นอน
แต่ว่าเราว่าคำสันธานนะ
เราว่าคำบุพบท
อืมคำตอบของพี่ฟิวเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
เย้
แต่คำตอบที่จ๋าเป็นคำตอบที่ผิด
ถูกแล้ว
เพราะอะไรเราไปฟังกับพี่แจนกันเลยนะคะ
ตั้งแต่ คือ คำบุพบท คำบุพบท คือ คำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำในประโยค โดยวางไว้หน้าคำนาม สรรพนาม และกริยานั่นเองค่ะ จะตอบผิดต้องโดนลงโทษค่ะตานี้
โดดมากแล้วเธออะ
แล้วคำนี้ล่ะคำที่สี่คำว่า หวาน เป็นคำชนิดอะไร เรามาต่อกันคำที่สี่เลยนะคะเชิญตอบได้เลยค่ะ
ตอบอะไรอะ
ไม่บอก
เราตอบคำวิเศษ
เราคำสันธาน
เป็นคำตอบที่ถูกเป็นคำตอบของพี่ฟิวค่ะ
เย้ถูกอีกแล้วอะ
อีกแล้วล่ะ
ในเมื่อพี่ฟิวตอบถูก ดังนั้น เราจะให้พี่ฟิวเป็นคนอธิบายว่าทำไมถึงตอบคำว่าคำวิเศษ
เพราะคำว่าหวานเป็นคำวิเศษคำวิเศษ เป็นคำจำพวกหนึ่งที่มีหน้าที่ขยายคำนามคำกริยาคำสรรพนาม หรือว่าขยายคำวิเศษด้วยกันเอง เพื่อบอกขนาด ความรู้สึก และปริมาณนั่นเองค่ะ
คำที่ห้าคำว่า อุ๊ย เป็นคำชนิดอะไร ต่อมาเรามาเริ่มกันคำที่ห้าเลยนะคะ เชิญตอบค่ะ
คำอุทานเราตอบคำอุทาน
เฮ้ยทำไมเหมือนกันเลย
เธอลอกเราไง
ไม่ได้ลอกนะ
เรามาฟังเฉลยกันนะคะ ว่าใครเป็นคนถูก สรุปก็คือตอบถูกทั้งคู่ค่ะ
เย้
ทำไมถึงเป็นคำอุทานเราไปฟังกันเลยนะคะคำว่าอุ๊ย เป็นคำอุทาน หรือเป็นคำที่เปล่งเสียงออกมา เวลาเราดีใจ ตกใจ หรือประหลาดใจ คำที่ 6คำว่า และ เป็นคำชนิดอะไรนะ เรามาต่อกันข้อที่ 6 นะคะ เชิญตอบได้เลย
เราตอบคำสรรพนาม
เราตอบคำบุพบท
คำตอบของทั้งคู่ ผิดนะคะ
เฮ้ ได้ยังไงเนี่ย
อะไรอะ
ข้อนี้นะคะทั้งพี่ฟิวและพี่จ๋าตอบผิดต้องโดนลงโทษทั้งคู่เลยค่ะ เราจะเริ่มจากพี่ฟิวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาพี่จ๋าค่ะ นี่ค่ะ
อุ้ยเขาหน้าขาวอะ
แต่ก็ขาวเหมือนกัน
คำสันธานเป็นคำที่ใช้เชื่อมคำหรือข้อความที่ติดต่อกันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายคำที่ 7คำว่าวิ่ง เป็นคำชนิดอะไรกันนะ เรามาถึงกันข้อสุดท้ายแล้วนะคะคำที่ 7 เชิญตอบได้เลยค่ะ
คำกริยา
คำกริยา
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันสิ
เหมือนกันเฉยเลย
เฉลยนะคะ ทั้งคู่ ตอบถูกค่ะ
เย้
งั้นเราจะให้พี่จ๋าเป็นคนอธิบายว่าทำไมคำว่าวิ่งถึงเป็นคำกริยา
เพราะคำว่าวิ่งเป็นคำกริยา เป็นคำที่แสดงถึงอาการหรือการกระทำ
สรุปคะแนน ฟิวได้ 4จ๋าได้ 4 คะแนนเช่นกันค่ะ ดังนั้นคะแนนของทั้งคู่เสมอกันค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ เรามาลองทบทวนกันดูดีกว่านะคะ ว่าน้องๆ จะสามารถแยกชนิดของคำกันได้ไหม
คำที่หนึ่งคำว่าแมว น้องๆรู้กันไหมคะว่าคำว่าแมวเป็นคำชนิดอะไร Three, two, one. เฉลยคำว่าแมวเป็นคำนาม มีน้องๆคนไหนทายถูกกันไหมเอ่ย
คำที่สองคำว่า เขา เป็นคำชนิดอะไรคะ เฉลยคำว่า เขา เป็นคำสรรพนามค่ะ มีน้องๆคนไหนตอบถูกไหมเอ่ย
คำที่สามคำว่าเดิน เป็นคำชนิดอะไรเอ่ย เฉลยคำว่าเดินเป็นคำกริยาค่ะ
คำที่ 4คำว่ามาก เป็นคำชนิดอะไรเอ่ย เฉลยคำว่ามาก เป็นคำวิเศษค่ะ
คำที่ห้าคำว่ากับน้องๆรู้ไหมคะว่าคำที่ห้าเนี้ยเป็นคำชนิดอะไร ติ๊กต๊อกเฉลย เป็นคำบุพบทค่ะ
คำที่หกคำว่า หรือ เป็นคำชนิดอะไรคะ เฉลยคำว่าหรือ เป็นคำสันธานนั่นเองค่ะ
นี่ก็เย็นแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าไหม
อืม เอาล่ะ งั้นเย็นแล้วเราก็แยกย้ายกันเถอะ
วันหลังค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ
อืมบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ใช่เพราะว่า
อ่าไหนดู